อ่าสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับ มาวันนี้นะครับวันที่ สิบสอง สิงหานะครับทางร้านขอจัดโปรวันแม่ให้แล้วกันนะครับ ก็ไม่ไม่รู้จะจัดตัวไหนให้นะครับก็เอาตัวนี้แล้วกันเห็นลูกค้าถามกันมาเยอะครับว่าขอ G-max ขอ G-max นะครับ อ่ะวันนี้เรามาจัดโปรวันแม่กันนะครับกับเจ้า G-max Raijin นะครับตัวปี สองพันสิบเก้า นะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่คุ้มที่สุดแล้วนะครับณตอนนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะมาอธิบายนะครับว่ามันคุ้มยังไง นะให้ดูความสวยก่อน รับรองครับ อันนี้ผมให้จำนวนจำกัดนะครับแค่เบอร์ละสิบสองตัวนะครับเบอร์ละสิบสองตัวนะครับเพราะว่าเป็นโปรโมชั่นวันแม่เนาะ ก็ราคาพิเศษนะครับแค่สิบสองตัวนะครับ นะก็ให้กับแฟนคลับ G-max นะครับแล้วก็ลูกค้าประจำร้านหทัยนะครับ โอเคราคานี้แค่ครั้งเดียวนะครับ นะของวันแม่นะครับเป็นโปรวันแม่เวลาสั่งซื้ออย่าลืมพิมพ์คำว่าโปรวันแม่นะครับไม่งั้น แอดมินเขาจะไม่รู้นะครับเขาก็จะคิดราคาเต็มให้นะครับ อ่ะมาเรามาเริ่มกันเลยนะครับกับเจ้าตัวเล็กสุด นะ Raijin นะครับตัวเล็กสุดนะครับเบอร์แปดร้อยนะครับ ได้อะไรบ้างนะครับสิบเอ็ดลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็มนะครับ body อลูมิเนียมนะครับแข็งแรงทนทานกันน้ำเค็ม แขนลอกระบบเกลียวนะครับ knob Kevlar แต่งเต็มนะครับ spool รังผึ้งโอ้โหจบจบเรื่องเบรกนะครับหายห่วงนะครับ G-max เขาดังเรื่องเบรกแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวราคาว่ากันท้ายคลิปรับรองถูกแน่นอนครับ อ้าวมาเบอร์พัน นะวันนี้ผมจัดให้ครบทุกเบอร์นะครับแต่ขอจำนวนจำกัดแค่เบอร์ละสิบสองตัวเท่านั้นนะครับเบอร์ละสิบสองตัวเท่านั้นนะครับ นี่เบอร์พันครับ spool รังผึ้งนะครับลูกปืนสิบเอ็ดลูกกันน้ำเค็มนะครับ body อลูมิเนียมแข็งแรงทนทานแล้วก็ได้ knob แบนนะครับ แน่ knob แบนเป็นลาย Kevlar knob อย่างเดียวนี่ซื้อแยกก็ สี่ห้าร้อย นะครับ เบอร์ที่ผมว่าจะ jig ไปใช้นะครับตัวนี้นะครับเบอร์ สองพัน ครับเพราะว่ามันเป็นงานรวมๆนะงาน cast ตกชะโดตกเก๋าอ่ารวมๆครับ แข่งสวายตกชายฝั่งอ่ะได้หมดเลยนะครับใส่ knob jig ให้เรียบร้อย นะ spool รังผึ้งเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันอ่าเดี๋ยวพวกรายละเอียดเนี่ยผมจะลงไว้ให้ด้านล่างนะผมก็รีวิวให้ดูความสวยนะครับคลิปนี้แล้วก็อธิบายคร่าวๆแล้วกันนะครับ นะเบอร์ สามพัน ก็เบอร์อเนกประสงค์ครับเบอร์ยอดนิยมใช้งานรวมๆเหมือนเดิมครับ light jig แข่งสวาย ตกปลาเก๋าตกกระพงใหญ่ตีตามวังถ้าสองเบอร์เนี้ยผมแนะนำสองเบอร์นี้นะครับสำหรับคนที่ไปงานบุฟเฟ่หรือว่าพวกตีชายฝั่งตกตามวังนะครับก็เบอร์ สองพัน กับเบอร์ สามพัน นะครับแต่ถ้าอยากตีไกลๆก็แนะนำเบอร์ สองพัน เพราะว่า spool เขาเป็นทรง long cast ส่วนใครที่เอาไป jigging นะครับไม่ได้เน้นตีก็ซื้อเบอร์ สามพัน นะครับ นะจะได้จุสายได้เยอะหน่อย แล้วก็พี่เบิ้มลาวเบอร์ห้าพันนะครับ อ่าสายทะเลคงชอบกันอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับรับรอง ไม่เกิน สามพัน ครับบอกได้เลยไม่เกิน สามพัน นะครับใส่น็อตแต่งอะไรให้เรียบร้อยนะครับ อ่า ทำไมถึงบอกว่า Raijin เนี่ยตัวปีนี้มันถึงคุ้มนะครับมันคุ้มกว่าตัวปีใหม่ตรงที่หนึ่งเลย อ่าหนึ่งเลยนะครับลูกปืนสิบเอ็ดลูก body อลูมิเนียมนะครับตัวนี้เขาจะแถม spool มาให้อีกหนึ่งลูกนะครับเดี๋ยว spool เนี่ย อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ นะอธิบายก่อนก็จะแถม spool ให้หนึ่งลูกนะครับแล้วก็ knob หนึ่งอันสำหรับเบอร์พันกับเบอร์แปดร้อยนะครับจะแถม knob แต่งให้อีกหนึ่งอันนะครับโคตรคุ้มนะครับ เบอร์แปดร้อยนี่ผมก็เล็งๆอยู่นะครับว่าจะเอาไปตกกระพงนะครับแล้วก็ตีปลาหมึกนะมันสวยดีครับ มีผมมีเบอร์พันแล้วตัวนี้นะครับผมก็ว่าเดี๋ยวจะเอาแปดร้อยสักตัวหนึ่ง นะครับ ไอไอเรื่องของแถมเดี๋ยวเอาไว้ตอนท้ายแล้วกันนะครับมาอธิบายก่อน เบอร์แปดร้อย เหมาะกับงานอะไรครับก็เหมาะสำหรับคนที่เล่นคัน ยู แอล นะครับ คัน เอ็ม แอล อ่า นะครับตกปลาหมึกนะครับ ตกสปิวได้นะครับเพราะเขาแถม spool ให้อีกลูกหนึ่ง spool อีกลูกหนึ่งเราอาจจะกอสาย N นะครับ spool อีกอันหนึ่งเราก็กอสาย พี อี เนาะเอาไว้สลับได้ครับไม่ต้องกอสายเข้าสายออกมันเสียเวลา อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพูดเรื่องนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ให้ดูความสวยไปก่อน อ่าเบอร์พันครับก็สาวกตีเหยื่อปลอม ไม่ควรพลาดครับ สองพัน สามพัน นะอธิบายไปแล้วนะครับก็เลือกให้เข้ากับความเหมาะสมของเรานะครับ เเดี๋ยว เอียงให้หน่อยเอียงให้หน่อยรับรองอย่าพลาดนะครับใครพลาดล็อตนี้นี่ผมบอกได้เลยว่าเสียใจแน่นอนนะครับ โปรวันแม่ผมจัดให้แค่เบอร์ละสิบสองตัว นะ พอดีเขาไปเที่ยววันแม่กันหมดเลยเหลือคนเดียวนะครับแล้วก็ลูกน้องแพ็คของนะครับ นี่ครับดูความสวยนะครับ ไม่เกิน สามพัน ลืมราคาตัวเดิมไปได้เลยนะครับโปรวันแม่นะครับไม่เกิน สามพัน นี่ อ้าวชอบตัวไหนนะครับรีบนะครับจำนวนจำกัดแค่เบอร์ละสิบสองตัวผมให้เบอร์ละสิบสองตัวนะครับ มาเริ่มกันที่เบอร์แปดร้อยนะครับ เบอร์แปดร้อย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับลดจาก สองพันเก้าร้อย นะครับโปรวันแม่นะครับเหลือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ นะความจริงได้ชุดแต่ง spool แถม knob แถม ถุงลอกนี่ก็เกินคุ้มแล้วนะครับ นะเบอร์พัน สองห้าเก้าศูนย์นะครับสองห้า เก้าสิบ เบอร์พันกับเบอร์สองพันเนี่ยผมจัดให้ราคาเดียวกันแล้วกันนะครับเพราะว่ามันก้ำกึ่งมันเป็น จ้ะก็ไม่อยากให้มันต่างกันนะครับเผื่อบางคน อยากจะตีเหยื่อปลอมตีเหยื่อปลอมใหญ่หน่อยแล้วก็จัดเป็นเบอร์ สองพัน นะครับให้ราคาเดียวกันไป สองห้าเก้าศูนย์ นะครับ เบอร์ สามพัน งาน light jig งาน cast อินซีนะครับ จัดไป สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทครับ สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ไปซื้อ knob คาร์บอนอย่างนี้เมื่อก่อนก็ตัวละแปดร้อยแล้วนะครับเฉพาะ knob คาร์บอนนะครับ เบอร์ ห้าพัน สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับลดจาก สามพันสามร้อย นะเหลือ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ก็ด่วนนะครับผมจัดให้แค่ เบอร์ละสิบสองตัวนะครับเบอร์ละสิบสองตัวเป็นโปรวันแม่เฉยๆนะครับ พอพ้นพอครบสิบสองตัวหรือว่า ของหมดนะครับหรือว่าเลยสิ้นเดือนนี้นะครับผมจะลบคลิปออกทันทีนะครับโปรนี้จะหมดไปเลยนะครับ ฉะนั้นใครที่เล็งอยู่ใครที่หาอยู่นะครับโอนมัดจำจองไว้ก่อนได้นะครับไม่ผิดนะครับ สามารถโอนจองได้นะครับ สามสี่ร้อย ก็ได้นะครับแล้วก็บอกว่าผมจองโปรวันแม่อ่ะ เดี๋ยวแอดมินเขาจะได้ตัดยอดให้นะครับเพราะว่ามันมีแค่อย่างละสิบสองตัวเท่านั้นนะครับ มาเดี๋ยวผมหยิบของแถมออกมาให้ดูนิดนึงนะ อ่าเรามาต่อกันเลยนะครับอ่ามาคุยเรื่องของแถมนะครับ ของแถมเนี่ยแยกเป็นสองเซตนะครับจะมีเบอร์แปดร้อยกับเบอร์พันเบอร์แปดร้อยกับเบอร์พันนะครับจะได้ knob แต่งนะครับเสากันล้มประแจไขแล้วก็เบรกเพิ่มนะครับแล้วก็ถุงหุ้มรอกกับ spool แถมอีกลูกนึง แต่ผมเคยซื้อขอซื้อ spool วูฟให้ลูกค้านะครับลูกนึงก็ หกเจ็ดร้อยนะครับแพงนะครับ knob แต่ง ขายอันละห้าร้อยห้าสิบนะครับเมื่อก่อนขายอยู่นะครับเสากันล้มสามร้อยแปดสิบบาทนะครับ ก็กระเป๋ารอก ถ้าเกิดว่าขายแยกก็ประมาณ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ นะครับก็บอกได้เลยว่าชุดนี้คุ้มๆครับ ยังไม่รวม knob คาร์บอนที่เขาให้มานะครับลูกปืนสิบเอ็ดลูก spool รังผึ้งที่แต่งแล้วนะครับแล้วก็ body อลูมิเนียม อ่าโปรวันแม่เนี่ยนะครับก็ยังมีประกันให้อยู่นะครับก็ยังมีประกันให้เหมือนเดิมนะครับฉะนั้นหายห่วงซื้อไปมั่นใจหายห่วงนะครับ นะอ่ะเราข้ามมาที่เบอร์รุ่นใหญ่หน่อยนะครับ ไอ้เบอร์รุ่นใหญ่เขาแถมอะไรให้บ้างหนึ่งเลยครับ spool แต่ง นี่ spool แต่งลาย เขี้ยวหมาป่านะครับอย่างโหด กุญแจเสากันล้มนะครับทำไมตัวใหญ่ก็ถึงไม่แถม knob แต่งตัวเล็กให้เพราะว่าเขาคงมองว่าเราไม่ได้ใช้นะครับ นะครับเพราะว่าเขาใส่เป็น knob ลับบี้มาให้แล้วนะครับ knob กลมใหญ่นะครับเพราะว่าอันเนี้ยความจริงถ้าซื้อแยกนะครับเมื่อก่อนก็เจ็ดแปดร้อยนะครับแพงนะครับไออันเนี้ยครับเคปล่าอันนี้นะครับแล้วก็กระเป๋า นะครับซื้อแยกก็ใบละประมาณสองร้อยห้าสิบก็คุ้มๆครับ นะคุ้มๆเลยตัวนี้นะครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับใครได้โปรตอนนี้ไปเนี่ยถือว่าคุ้มมากนะครับโปรวันแม่นะครับ อ่ามาเริ่มมาที่เบอร์แปดร้อย สองสี่เก้าศูนย์ นะครับ เบอร์แปดร้อย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ เบอร์พัน สองพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ เบอร์สองพัน สองพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ เบอร์สามพัน สองพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็เบอร์ห้าพัน สองพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับ นะ ใครสนใจรีบทักแชทด่วนนะครับ พิมพ์ด้วยนะครับว่าผมเอารอก G-max Raijin โปรวันแม่ครับ นะ อย่าลืมเด็ดขาดนะครับคำว่าโปรวันแม่นะครับ เพราะว่าไม่งั้นคุณจะได้ราคาเต็มนะครับ ก็เบอร์แปดร้อยก็ สองพันเก้าร้อย นะครับ ถ้าราคาเต็มนะ แต่ว่าจัด สิบสอง ตัวเท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับ สิบสอง ตัวเท่านั้นนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับอ่ะเกือบลืมวิธีการสั่งซื้อเหมือนเดิมนะครับ crop รูปให้ติดชื่อสินค้าหรือติดรูปสินค้านะครับ แล้วก็ทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage HaThaiFishing Sukhumvit แปดสิบห้า ได้เลยนะครับ นะ พิมพ์มาด้วยนะครับ ว่าผมเอา G-max Raijin โปรวันแม่ครับนะครับ เลือกเบอร์เลือกจำนวนมาให้เรียบร้อยนะครับ ไม่งั้นคุณอาจจะพลาดได้นะครับ เพราะว่ามันมีแค่เบอร์ละ สิบสอง ตัวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าหมดเนี่ยผมจะขายราคาเดิมนะครับ โอเคครับ ครับ ขอบคุณครับ